สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ เข้าตลาดสีคอ
กลับไปหาเลย <coughs> ล่าสุดมีคอมเมนต์ว่า ฝากบอกป้าลุงที่ซ่วยเหลือพ่อน้องแคน บ่ให้อันซ่วยเหลือผ่านบักบอย เพราะส่วนมากนะ โอ้ มึงเข้าไปอ่านดู อ่านรายละเอียด
ไหนคะ คลิปไหนล่ะ
ช่องบ่าวบอย เมื่อวานนี้
คลิปนะบอก
ล่าสุดนะฮะ ล่าสุดนะจ๊ะ
เมื่อเช้านี่บอก
บอก เมื่อวานนี้
สองมื้อนี่เนาะ
อ่านตัวล่าสุด
5 ชั่วโมงเนี่ย
มันว่าได้นะ นักเลงคีย์บอร์ด ล่าสุดเป็นยังวะ
ขึ้นหน้าจอ
นี่นะ นี่ พิมพ์คำว่าล่าสุด
เยอะมากมาย
เนี่ยนี่
เนาะ
อ่านค่ะดังๆ
<laughs> ฝากบอกป้าลุงที่ช่วยเหลือพ่อน้องแคน บ่ต้องช่วยเหลือผ่าน ช่วยเหลือผ่านบักบอยแล้ว เพราะส่วนหนึ่งบักมันก็เก็บเข้ากระเป๋ามันเอง นี่คือน้อง พ่อน้องแคนออกมาประจานทนบ่ไหวแล้ว โอ้ย จริงเหรอ
สาธุเด้อ
พ่อน้องแคนมาประจานเหรอคะ ก็ดีสิ
อ๋อ
เอา นี่คือน้องพ่อน้องแคน เออ ถือไล่เหรอ โอ้ แอบรถก็ได้
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆเด้อที่บอก สิบ่ฝากอันผ่านกูอีกแล้วเนาะ ขอบคุณหลายๆ กูจะสิบ่ต้องเมื่อย ขอบใจ
จะได้ไม่วุ่นวาย
<laughs> กูขอบใจมึงหลายๆเด้อ ขอบใจ
ถามว่ามึงจะฝากมาหรอ
เอาดอกไม้มันอยู่ฝั่งนี้นี่หว่าหนู
ฝั่งนี้บ่มี
เอาจบ เออ ใครบ่เป็นงานมาเนี่ย มีเลยนะ
มี
มี
มีเรื่องราวตลอด
ซื้อดอกไม้ก่อน แต่สิเว้าต่อ
เอาขันหมากเบงค่ะ
ตัวน้อยหนึ่ง คู่กับพวงมาลัย
ซื้ออันนี้แน่
พวงมาลัยหนึ่ง ขันหมากเบงคู่หนึ่ง แล้วก็ถามราคาพร้อม เที่ยงครึ่ง
พวงมาลัยอันหนึ่ง ขันหมากเบงคู่หนึ่ง เท่าไหร่ บะ
รู้จักอันนั้นไหม
สามพัน
ฮะ วันไหนรู้จักพวงมาลัย ตัวสวย แอบ
เอาลืมเอาไปคืนสมอง สาธุ
อะไรก็ว่า บ่ให้ผ่านกูซะบ่ กูอยากสิหัว <coughs> มึงเป็นอีหรือเป็นบัก กูถาม ฮะ มึงเป็นลูกอีใดลูกบักใด มื้อนี้ มึงมาบอกว่าบ่อยากให้ฝากผ่านกู และที่ผ่านมามึงคือบ่บอกตั้งแต่แรกพู้น ลูกอีหมาสี่แม่มึง หืม หมาเดาแม่มึงเอ๋ย มึงคือบ่บอกตั้งแต่แรก ตั้งแต่มันบ่มีสิแดกพู้น ว่าห้ามฝากผ่านกูนะ โอ้ย ไร้สาระไร้สมองอีหลีเนาะ มีหัวไว้ตั้งบ่าซื่อๆเนาะ แต่บ่มีความหมาย โอ้ย ต่ำตมสิ้นดี กูอยากโหลดโตเด้ แต่กูขอสั่งสอนมึงหน่อยเถอะ <coughs> ก่อนมึงสิห้าวสิฮ้อนอีหยังออกมาน่ะ คิดดีๆก่อน ฮู้จักกูดีแล้วบ่ หืม ฮู้จักกูคักแล้ว
หนาวจะหอนอย่างเดียวค่ะ
ว่ากูอมเงินบ่ โอ้ย สาธุ
สาธุ
บ่ต้องไปประกาศดอก ว่ากูดีหรือบ่ดีนะ แต่เบิ่งการกระทำของกูโลด ไผดีกูก็ว่าดี ไผบ่เป็นตาสแตกกูก็แชร์มัน กูสิสอบ่ ในนี่ก็มีน้ำอ้อย
มี
ทงเท่าใดก่อนน้ำอ้อย
10,000
อ้าว กูลืมให้ค่าน้ำอ้อยมึงได้นี่
เราจะออกมาซื้อน้ำมันอยู่วันนี้ เราจะออกมาตลาดสดแล้วก็ซื้อน้ำมันกลับไปเลย
ขี่รถขี่ลามึงก็เบิ่งแน่
นู่นน่ะเบิ่ง เขาเบิ่งดู <laughs> ระวัง ระวังอยู่เลย
เดี๋ยวสิปักหมุดมาให้อยู่
ปิ๊บไปเลย
เดี๋ยวสิปักหมุดบักนี่ไว้ก่อน
อย่าเพิ่งลบคอมเมนต์นะ
มึงอย่าลบเด้อ คอมเมนต์เด้อ อย่าพาลบ
ถ้าแน่จริงอย่าเพิ่งลบคอมเมนต์นะ
ถ้ามึงแน่จริง อย่าลบ แล้วก็หาข้อมูล หาข้อมูลแบบหาหลักฐานมา เออ หาหลักฐานมาก่อน ก่อนสิกล่าวหากูนะ ไปหาหลักฐานมาให้มันได้ก่อน
หากับใครละทีนี้
หากะอันนั้นเด้ หากะตั้ง
เออ น้ำมันมาลง
หากะตั้งแอคเคาท์ขึ้นมา หากะมาคอมเมนต์ สองคอมเมนต์หนึ่งเนาะ ในคลิป ขอบใจหลายๆ ที่มึงประกาศบอกให้ป้าลุง
แต่ก่อนอื่นก็ขอให้เขียนตัวหนังสือ
อ้าว ถูกก่อน เกือบงัวตัวนั้นตาย
นั่นเบอร์
จักสิเป็นคนลาวหรือคนไทย จักสิเป็นญาติพี่น้องมันบ่หรือไผ ให้มันเก่งจริง ให้มันรอด ให้มันเก่งจริงแล้วก็ให้มันรอดเนาะ
รอก่อนค่ะ บางคนก็มักว่าวันนี้ไง
บ่ฝากผ่านกู กูก็สิเดือดร้อนติ กูแฮ่งสบายดาก
เลขบัญชีเขาก็เอาขึ้นแล้ว
อย่าฝากผ่านที่แม่ ไผก็ฝาก ไผก็ว่าไปสะออนสะบอ โอ้ย มันมีหยังดี จะเสียกูสะออน คอมเมนต์แบบไร้สมองมาก โอ้ ตายแล้ว ขอบใจหลายๆ บ่ต้องผ่านกูละดีแล้ว
จะได้บ่ปวดหัว
แต่กูเสียดายอย่างหนึ่ง มึงมาซ้าโพด มึงมาบอกซ้าเกินไป มึงน่าสิบอกตอนเขาอัน ไปห่อเอาข้าวสาร เอาข้าวสาร เอ้ย ข้าวปลายในขี้แกบนะ มึงน่าสิบอกแต่ตอนนั้น
ข้อยสิไปทานข้าวเปลือกนำเขาแน่บ่
โอ้ย หลายสาระ บ่ได้ใส่ใจดอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ใส่ใจแล้วก็บ่ได้สนใจ จักเป็นหยังอันนี้ โหลดขึ้นมาหลายแฮะ
จากวันนี้ อิหยังก็ดีกระโดดเดิม ข้อยสิไปใส่
<coughs> ซ้ำนี่แหละ ดีใจนำ กูสิได้หลุดพ้น
ค่ะ
กูดีใจมาก ขอบคุณค่ะ